เออโชคลาภดูหรอก
อายุสายุลูกหลานกระเท้าคือปูวานน่ะ
กูเดี๋ยวสูห้างกูมีบัตรสู
สาธุ
สามตัวแล้วปูเด้อ
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวกูจะให้ทุกวันตามมือนี่
สาธุ
ฮะ อีหยัง
ขอบคุณครับขอบคุณไปยังนะครับท่านผู้นำทุกฝ่ายกันแล้วกันครับที่ทำการเปิดการแสดงให้กับทางทีมงานเปิดทำการแสดงครับ
ปูเอาขาไปก่อน
และช่วงนี้ครับผมเป็นหน้าที่ของทางทีมงานครับมอบความสุขความมันชื่นให้กับพี่น้อง
ลูกให้หลานได้แม่น
ชาวบ้านเราครับวันนี้นะคนกับคนครับไปยังนะครับพี่น้องมาเฮาครับที่ให้การต้อนรับด้วยดีเสมอมาขอบคุณขอบคุณครับไปยังพี่น้องพ่อค้าแม่ขายครับที่เป็นแสงสีเสียงในงานวันนี้ครับ
ปูว่าตัวได้สิออกปูไปเบิ่งมาแล้ว แม่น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 งวดนี้ ได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำกันให้มันแล้วเร็วๆกำลังสิสร้างปูกัน เรื่องลูกหลานเป็นที่ละทั้งไกลทั้งไกลก็มาเมื่อนิยมปูหมดได้เลยนี่ทุกมื้อนี่
ลูกหลาน
ปูปวดท้ายลูกหลาน แม่นนะปู
เนี่ยกูอยู่นี่ละ
ได้แท้ได้แท้หมอลำลงหานมื้อนี้ ประมาณบ่าย 2
เอาไปเก็บของ
เจ้าข้านั่นดิ
สองต่อ
สี่
สี่ม้วนแล้วทั้งหมดค่ะ
สี่ ม้วนเอามาอีกคนนึงเอามาอีกคนนึง
เจ้าไปเตือนนั่นไปมันไปเที่ยวเจ้า
สองสาม
โปรดภัย
ลูกในบ้านบ้านในสวนน้ำเด้อปู่เอ้ย
มากินยา
แต่ทางไกลได้ทางไกลกัน
ดีใจด้วย
ช่วงนี้ครับนักเรียนพร้อมแล้วที่เปิดทำการแสดงครับ
ขอสักคนนะสัน
เดี๋ยวปลาพ่อใหญ่กูจะก่อนด้วยไป
เออเอาสร้างเอาปากเขาใหญ่
เดือนสา ได้มายังผู้สาวบ้านโพไทย มากับคนวันเขาเป็นพี่ของเขาและของเขาผู้ไทย สาวบ้านวันธารธรรมใหม่ หากสาวไอ้ประเพณีที่งาม สาวเอ้ยพี่โทรแล้วบอกอ้ายอยากขอน้องอยากโทรนำมาบุญปีหน้าแล้วผู้สาวแก้มแดงและน้องเห็นใจ โอ้สงสารผู้บ่าวบ้านไกล โอ้ที่ไม้มาเป็นเธอ พ่อตา โอ้
แต่มือวันพาเราซื้อแล้วมันตรงกันจ้ะ
ป้าเป็นเด็กฝันเลยบ่ครับ
หกตัวเลยนี่แม่
แล้วฝันได้หกตัวแล้วว่าไปสหาซื้อให้แน่วนะ
2804
95
แม่นอยู่
95
ประกาศเขาบอกเขาบ่เห็นหูมืด มาจากกาฬสินธุ์มาหอดนี่ยังมาว่าตัวเดียวกัน แต่มาหันกลับเนาะ
นั่นปู่เฒ่ามาถามหลานไส้หลานไส้มา
ทื่นใส่ตัวนี้
รักไม่กันเข้ามาแม่นแม่
ป้ามาจากกาฬสินธุ์
ของฉันมาจากขอนแก่นจ้ะ นั่นกับหลานนั่นมาจากขอนแก่น
ฝันได้อัน
อันสามตัวของกูนี่แต้มหนึงแล้วก็จะบอก
ฝันนี่เพิ่นฝัน
พ่อกันอีง่วนหนา
ฝันมาจากไหนถ้ามาได้86ครับ
ปูมาสูตรให้ว่าซั่น
ปู่ผู้ตาเฮานี่บ่
ลูกพ่อมาคนเมา
บ่รู้แต่ว่ามันเป็นองค์ใหญ่ๆเด้เราเป็นองค์ใหญ่ๆเด้เพิ่นว่ามีแนวใส่น้ำหมูมึงว่าซั่น
ลอตเตอรี่
บ่มีดอกเพิ่นก็เลยว่าเอาปูหอยอยู่ข้อนี่ใส่ได้บ่ใส่ได้เพิ่นว่าก็เลยเอาใส่น้ำเพิ่น เพิ่นก็เลยเอาน้ำมาหดมึงเฮ็ดหยังข้ากินข้าวอยู่ปู่ว่าซั่นก็เอา ลาบบ่มาให้ เทิงลาบเทิงก้อย
วันนี้เลย ถือตัวของเพิ่นตัว
เพิ่นก็เลยหดน้ำให้เอามือก็ซ้าวกินอยู่จังซี่ล่ะกินอยู่จังซี่ล่ะ
กินแบบบ่ได้หยุดเลยบ่ครับเศร้ากินแบบบ่หยุดบ่อันนั้นเลย
กินไปเรื่อยๆนะปั้นกินข้าวแล้วเพิ่นก็เทน้ำหดให้หดให้
เพิ่นก็บอกเพิ่นก็เว้าเลขตัวนี้แหละติ
เพิ่นก็เว้าเลขตัวนี้ล่ะ
นั่นล่ะทั้งได้กินมันได้แล้วหิซื้อเอาเด้อ
มีตัวใดนะครับบอกได้บ่ครับ
ได้ตัวนี้ล่ะ8696นี่ล่ะตัวเดียวนี่ล่ะ
8696นะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
เก็บเด้อค่ะหาซื้อเอานั่นเนี่ย
เอาโลด
อันนี้เลขนี่เป็นเลขหาเด้อเนี่ย495
ได้ที่หมาน
495
ครับ
อันนี้
โชคมันพอกันเนาะแม่เนาะ
359 39
บ่รวมอยู่ตัวอยู่ไหนก็มาพ้อเพิ่นแล้วนี่
มืดหลาย
พอแล้วมันหันเนี่ย
ครับ
โอ้ยกระจัด
เขาห้องน้ำเพิ่นหันมาบ่เห็นหลานไส้ว่า
ขี่รถมาแล้วเพิ่นมาถ่าอยู่นี่กัน
มีอยู่ผู้เดียว
ครับ
หมู่เขาเจ้าไปหมดแล้วมีอยู่ผู้เดียว ลงรถมาเราก็สูบยามา
ครับ
ทำไมกันเข้ามาติ
บ่เราสูบยามา
มางวดรุ่น
เอามึงเขาต้องมาหอดโอ้ผมมาหอดแต่เช้าแล้วผมว่าย้ายมาเอาซั่นก็เลยไปเข้าห้องน้ำมันปวดเหี่ยวซั่นออกมาเอาเนี่ยเราไปไสคือบ่เห็นคันว่าเราไปเอารถก็บ่มีเพราะว่ามีคนอยู่สองคน
คล้ายๆความฝันแต่บ่แม่นได้ฝันเนาะครับ
อันนี้ อันนี้ย่างเอามาคุยกันเลยอันนี้
อ๋อ
ย่างมาคุยกันเลยเพราะว่าผมนอนอยู่รถนี่มื้อเช้านี่
สวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีทุกคน
ครับครับโชคดีเด้อครับเด้อ
วันนี้เด้อ
เดินทางตลอดปลอดภัยรวยๆทุกคน
นี่ยืนอยู่นี่
ปู่ย่างมาหาได้บ่ครับ
ย่างมานี้
ครับ
ย่างมาใส่เสียขาวเด้ย่าง
ครับ
ถามกันก็ถามกันอยู่นี่กันเด้
ครับ
ของตามาหอดเดี๋ยวผมมาหอดแต่เช้าแล้วผมว่าผมยังไปของน้ำว่าเราไปนี่
ครับ
พอมีมอไซค์อยู่นี่ก็บ่ได้ยินเสียงรถก็บ่มีผู้ใดหันหลังไปข้าวเดียวออกมาบ่เห็นไผจักคน
ครับ
เอา
เป็นเรื่องประหลาดเกินเนาะครับเนาะ
ย่างสูบยามากันบ่สูบยามาก็สิบ่เอะใจดอกนั้นเราสูบยามาจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
เนี่ย
เดินไม่เห็นเลยเนี่ย
เดินมาเนี่ยมานี่มานี่แวบมานี่มันเราสิไปรอสวนเราอ้อมไปนี่บ่
เราก็อยู่นี่ละปูอยู่รอๆน้ำนี่ล่ะ
ครับโอ้เป็น
ว่าทางนี้ก็นั่งตัดไม้ไผ่อยู่นี่หน้าอยู่ทางหลังนี่ไม้แห้งเพิ่นบอกว่าขอได้เด้อปู่เพิ่นบอก
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเลยเนาะครับโอ้ยขนลุกครับ
ขนลุกอยู่ซั่น
ครับ
ขอแล้วขอเอาขอไม้แห้งน่ะไม้แห้งอยู่ท้ายรถน่ะไม้น้อยๆก็รอแกแลนึงดอก
ครับ
เดี๋ยวไปเฮ็ดตอกสั้นหนูซั่นดอกว่าจังหมานมันมาบัดเสียบมือสักบาท
พ่อเพิ่นมาให้มึงเห็นแล้วแม่
โอ้ปู่มาหาเลยเนาะครับเนาะ
ปู่ลงมาหา
ปู่ลงมาหาเพิ่น
เพราะว่าเคยมาหาเราแล้วเที่ยนึง
ครับ
บัดนี้เลยมาอีก
นี่รอบสอง
เนี่ยรอบที่สองเนี่ย
ครับ
เอาเงินมาถวายเพิ่น
เที่ยที่แรกเพิ่นก็อ้อมไปพุ่นไปเข้าเส้นบ้านดุงไปพุ่นเส้นตัวนั้นมันสิตัดไปบ้านดุงตัวเนาะ
ครับครับ
เส้นสามแยกอำเภอเพ็ญนั่นบัดนี้เลยซุ่มมาพี่มานี่มานี่เพื่อข้าวเดียวของคือหอดไว้แท้ซั่นป่านเพิ่นฮู้จักทางซั่นนี่ ข้าวเดียว
ลัดมาซุ่มเอา
ลัดมา
แต่ก็ฮอดเร็วเนาะครับเพิ่นน่ะปู่เพิ่นก็ย่านบ่ทันเนาะ
จ้า
เพิ่นก็เลยหาทางลัดให้จังซี่เนาะครับเนาะ
มาพ้อปู่ดีแล้วตัว
แต่บ่มั่วเพิ่นมาปลูกอยู่ในรถนั่นเนาะ
โอ้ยปู่มาบอกฮอดรถเลยเนาะนอนขนาดนอนรออยู่บนรถเพิ่นก็ยังมาบอก
ถ้าสิว่า
ปู่เพิ่นก็
บ่ไปเบิ่งหมอลำนำหมู่สิว่านะ
ครับ
หลายๆเด้อ
เพิ่นสิมาปลุกเนาะ
ลูกหลาน
มาปลุกอายเนาะ
บ่แปลกมันมาแปลกแต่ว่าคุยกันหันหลังมาบัดบ่เห็นไผนี่นะ
ครับ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เหมือนกันที่ผมว่าขนลุก
ช่วงคนเงียบๆพอดี
ครับ
เจ้าก็ไปฟังลำหมดคนเงียบพอดีเลยยาม
ปู่เดิน
ว่ามันถามกันว่ามันฮู้จักกันว่ามันเอาผู้ใหญ่เนี่ยเราจำคนผิดบ่เนาะ
เพิ่นมาฮอดเพิ่นว่าจังไดนะ
เพิ่นมาถามมาละ
ครับ
มึงต้องมาฮอดติเพิ่นว่า
ครับ
ซักไม้กันเฒ่ามาติ
บ่สูบยามา
โอ้
สูบยา
เฒ่าเฮานั่นล่ะซั่นน่ะ
สูบยามา
ครับ
สูบยางอกๆๆมา
เฮาหลานอยู่รถผู้เดียวหมู่ฉันขึ้นไปแล้วปู่เลยมาหาเพิ่น
เข้าห้องน้ำเพิ่นได้ไงปวดเหี่ยวเพิ่นดอกออกมา
ครับ
มาถามว่า ผมก็มาฮอดสิว่าซั่นเอา
นั่นแม่นอีหลี คันว่า
มาแต่เช้าเลยแม่ใหญ่ซั่นดอก งวกหลังมาจังได๋ยังว่าบ่มีไผจักคน
มาดวงดีครับแต่แล้วจังได้เห็น
ครับแม่นอยู่
คุยกันอยู่
เนาะตั้งแต่ซุ่มอยู่นี่มาดูๆก็ยังบ่เห็นเพิ่นจักเที่ยแต่ว่าบุญวาสนา
เออเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นโชค
เราย่างเข้าไปนี่
ครับ
คันมันคนเฮาธรรมดาย่างไปนี่คันแม่นตวงไปอีหลีนี่ไปเหี่ยวนี่ออกมาก็เห็น อันนี้มันหันหลังไปงวกมาเอา บ่มีผู้ใดจักคน
มันเคย
ผู้เดียว
ตลอด
คนมาแปลกๆมาแต่มาแต่ทางไหนมาแต่ไกลไป
แต่ละเขาเขียนให้
โอ้ยบ่ไกลกันว่า
บ่ไกลแต่ว่ามันเคยมาเทื่อนึงแล้ว
เต้าได้เด้อ
เคยมาเทื่อนึง
มาหลายคนบ่รอบนี้
นี่ล่ะก็มานี่ล่ะ
นี่ที่เราเห็นปูเราเห็นปูมาหาเรา คือบ่ถามโตดีเรา
ก็กี่ถามจนเดี๋ยวแล้วทั้งนึงก็ว่ากูปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวกันเด้อซั่นดอกแล้วก็ไปสูบยาแล้วก็ย่างไป
แต่ว่าเพิ่นก็บอกคือเก่าแหละว่าเพิ่นก็บอกคือเก่าล่ะนี่
ปู่ก็มาบอกคือเก่าอะเนาะเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็มาบอกคือเก่าเฮาเห็นแล้วก็สิแม่นของเพิ่นคือเก่าล่ะเพิ่นบอกคนเพิ่นหลายปานนี้
ครับ ครับ
เอาเนี่ยเที่ยเราสิได้ฟังลำอีก
เพิ่นก็อยากให้
บ่ได้ฟัง
โชคดีหลายๆคนใช่ไหม
มันคือจังผ่านๆมามัน2 3เที่ยมันไหลกันอยู่นี่ มันมาเว้นมาหันบ่
จ้าแม่นเว้นวังหันนี่แหละฉันเบิ่งคลิปตลอด
ครับ
มาเว้นมาหันแล้วบ่เข้า
ฉันติดตามตลอดจังว่าปูเป็นโชคเป็นลาภ
0 และ 86ครับ
หันมาทางพี่นะคะ
มาทางพี่ที่
บน 359 นะครับ ล่าง 90 นะครับ
อันนี้ก็
เดี๋ยวสิไว้ไปน้ำเด้อ
86
ไว้มากพี่เนี่ยไว้ไว้สุดท้ายมาไว้มากไว้กันไว้มากกันไว้มากกัน
รอง 50 นะครับ รอง 86 นะครับ 50 86 นะครับ
แม่งเบิดกัน เดี๋ยวเด้อบาทเด้อ
เดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เลขดอนปุตตาของเรานะครับ
นี่นะคะ359นะคะล่าง90รอง50 86
จังนะคะ
สำหรับงวดวันที่
ให้ตัวเลขมาแล้วนะคะสำหรับ
ดอนปุตตาให้มาเลขให้ตัวเลขมาแล้วครับ บน 359 นะครับ ล่าง 90 นะครับ รอง 50 กับ 86 นะครับ
วันนะคะก็ตั้งแต่เช้าแหละนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม บนนะคะ359 ล่าง 90 นะคะ รอง 50 กับ 86 นะคะท่านผู้ชมที่รอมา ตั้งแต่เช้านะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเป็นเลขของ
ดูชัดๆเลย